สวัสดีค่ะพบกับช่องวันใหม่ลำเพลิน Official ค่ะมื้อนี้สิพาพ่อพ่อแม่แม่
หาผู้ชาย
ไปหาผู้ชายเว้ยบ่แม่นพ่อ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 อีหยังล่ะพี่
เออว่าไปโลด
<laughs> สิพาพ่อพ่อแม่แม่ไปกินข้าวกันนะคะ แล้วก็พี่แก้มได้นัดผู้ชายไว้แม่นบ่
แม่นพี่ได้นะผู้ชายไว้
อ่าแล้วเราไปเบิ่งกันค่ะว่าผู้ชายคนนั้นคือผู้ใดนี่เราก็มาฮอดร้านแล้วค่ะ เรียบร้อย แต่ว่าตอนนี้ผู้ชายอะไรนะพี่ผู้ชาย late เราเหรอ
ผู้ชายผู้ชายเลดค่ะไม่ได้ส่ง
ผู้ชาย late เรานะคะ
ส่งให้พี่เอก
ส่งหมดให้พี่เอก
ยัง
นะคะร้านเขาร้านปกติธรรมดาเลยค่ะพ่อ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 แม่แม่ค่ะ
นี่เด็กก็บอกให้เราเขี่ยวมา
ร้านปกติธรรมดาเลยนะคะ
เราบ่รู้จัก ไอ้บอยไอ้อธิบายไปแล้วเราบ่รู้ ตอนนี้พ่อพ่อแม่เขารู้แล้วค่ะผู้ชายเห็นไหมคือผู้ใดนะ
<laughs> แมน
เอาเขาออกมาแล้วนะก็แม่ว่าพี่เอกอะ
ผู้ชายเรามาถึงแล้วนะคะทุกคนที่เราบอกว่าเรานัดผู้ชายไว้
อะไร
กินแซบ อันนี้กินกะเพรากุ้งนะคะ
ขี่ว่ามันแต่ อันนี้เป็น
ไอ้กินอย่าง
กะเพราทะเล
อุ้ยน่ากินจังเป็นลิงเหรอ
กะเพราทะเล
เป็น
เกาเหลา
เป็นเนื้อเหรอ
เกาเหลาเนื้อ
ไม่กินเนื้อ
ตับละลายในปาก
เนื้อ พี่แกมกินข้าว
ก็ไม่ต้องกินแล้วก็ซดน้ำซุปไง
ไม่สดไม่กินถ้าเป็นเนื้อก็คือไม่สดเลย
เย็ดปะ
กินแบบว่าเป็นปกติของคนเรานะคะต้องกินอย่างนี้ ค่ะทุกคนค่ะมาฮอด
พี่นะพี่หกหมื่นพี่จะซอยพี่จะซอยหกรอบเลย
เออ เออ
ฉันแม่ก็ต้องเรียนแล้ว
พี่ขาด พี่ขาดอีกน้อยเดียวพี่ซอยหกรอบเลย
ถ้าสั่น ถ้าสั่นหนูก็ว่าต้องแล่นในแล่นรอบเดียว
แล้วพี่หกหมื่นพี่พี่ขาดอยู่พันกว่ากว่า
นี่นะคะ เออ
ตอนนี้แปดพันสี่ ถ้าหกหมื่นสี่วิ่งซอยไม่หกรอบวิ่งสามรอบไม่รอบเดียว
พี่แก้มถ้าคนเขาอ่านวิ่งรอบซอยหนูรอบหนูสรุปหนูไม่ได้แล่นเลยค่ะ
ครับผมคลิปนี้ก็ฝากน้องใหม่นะครับน้องหมิวแล้วก็น้องแก้มนะครับขอตัวกินข้าวครับบ๊ายบาย
นี่นะคะ อันนี้สั่งมาอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้ออ่า เนื้ออย่างเนาะเนื้องัวแมนค่ะเป็นเนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อย เล่ง
ใช่คล้ายๆกับเล้งนี่
เป็นตาแซ่บเนาะ
กินแซ่บอันนี้กะเพรากุ้งพิเศษ
เพิ่นมากินแก้มก็มากินกุ้งก็ โปรแกรมชอบกินกุ้งอ่า กุ้งอะไรวะ กุ้งอะไรวะ
กุ้ง
กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งอะไรวะ
มาคือกัน มาเฮ็ดกินเองอะแบบซื้อมาเฮ็ดแบบหลายๆตัวพ่อคันซื้อมันแพง
มันไปกินอยู่ร้านไหมสี่ตัวร้อยมันกินมาสองสามหาตัว
นี่นะคะ
เออมันขาดเห็ด
แบบกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอะโคตร
ร้านอาหารธรรมดาปกติทั่วไปนะคะทุกคน
ทำก้อยกุ้งกินไหมวันเนี้ย
มันบ่แม่นกุ้งแช่น้ำปลาดอก
ทำทำ
กุ้งสดแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
กว่าใหม่จะเลิกซ้อมเต้น
พี่ก็ทำตอนช่วงเย็นๆก็ได้เพราะวันนี้หนูไม่มีซ้อมก่อนละนะ
พี่ซ้อมบ่ายสามนะเชีย
อืม ทำเป็นใบสามหนึ่งถุงซ่อมอันนี้
ไปอบผ่าวะไปอบดูใส่เดี๋ยววะ
มันสคริปต์
ท่านไหนซักหอดพายไหม
เสื้อขาเตรียมไปหัวหิน
ก็นั่นแหละ
จะผ่าของหัวใจซักบักหลาย
เฮากะกลับมาหอดห้องไปที่เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะที่นี่น้องไม้ก็น้องไม้กับน้องมิวนะคะสิขออนุญาตลาอีพออีแม่ไว้ส่ำนี้นะคะ
แม่นค่ะ
ขอบคุณที่เขามาติดตามรับชมนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ